ในโลกา พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารโดยนักบุญลูกา
มารี มารี เธอผู้ซึ่งพระเจ้าโปรดปราน จงชื่นชมยินดีเถิด
เอ๊ะ ท่านเป็นใคร เราไม่เคยรู้จักท่านมาก่อน และเข้ามาในบ้านเราได้อย่างไร
อย่าตกใจไปเลยมารี เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้า เรามาเพื่อที่จะบอกว่าเธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย เธอจงตั้งชื่อเขาว่าเยซู
เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด สาวพรหมจารีที่ยังไม่ได้แต่งงานอย่างดิฉัน จะตั้งครรภ์และมีบุตรได้
เป็นไปได้สิมารี เพราะพระคริสต์จะเสด็จมา และฤทธิอำนาจของพระเจ้าสูงสุดจะสถิตกับเธอ ฉะนั้น บุตรที่เกิดมาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า เพื่อให้เธอแน่ใจว่าไม่มีอะไรที่พระเจ้าจะทรงประทานไม่ได้ เอลิซาเบธญาติของเธอ ตอนนี้นางก็ตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้ว ด้วยฤทธิอำนาจของพระเจ้าสูงสุด
จริงหรือนี่ ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีอะไรอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นขอให้เหตุการณ์นี้เป็นไปดังที่ท่านพูดเถิด เพราะดิฉันเป็นข้ารับใช้ของพระเจ้า โยเซฟ ฉันเริ่มรู้สึกเจ็บท้องแล้ว ทำยังไงดีล่ะ
เอาจริงแล้วมารี นายใจเย็นๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปถามเจ้าของโรงแรมก่อนว่า พอจะมีห้องว่างเหลือมาบ้างหรือเปล่า
ทุกห้องเนี่ยเต็มหมดแล้ว เพราะวันเนี้ยคนที่มาที่นี่เยอะเหลือเกิน แต่เอ๊ะดูแล้วเนี่ยภรรยาของท่านเนี่ยจวนจะคลอดแล้วจริง ๆ ด้วย เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ถ้าท่านทั้งสองไม่รังเกียจจะพักที่คอกสัตว์ของข้าแล้วก็ข้ายินดีให้ท่านทั้งสองพักอยู่ที่นั่นฟรีในคืนนี้เลยนะ
โอ้ ขอบคุณท่านมาก ที่ไหนก็ได้ ขอเพียงให้มีที่พักสำหรับภรรยาของผม และลูกที่จะเกิดมาในคืนนี้ก็พอ
แล้วเวลาที่มารีคลอดบุตรก็มาถึง เธอคลอดบุตรเป็นชาย เธอใช้ผ้าพันกายให้กับกุมารนั้นอย่างทะนุถนอม และวางกุมารไว้ในรางหญ้า และเธอก็ตั้งชื่อให้ว่า เยซู ตามที่ทูตสวรรค์บอก แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านมากว่า 2,000 ปีแล้วก็ตาม แต่พระพรแห่งความรักของพระองค์ก็ยังทรงมีต่อมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะผู้ที่ยอมเปิดใจให้พระเยซูเจ้าเข้ามาประทับในจิตใจ ซึ่งนั่นแสดงว่าท่านยอมเปิดใจรับข่าวดี ซึ่งเป็นข่าวดีแห่งความรอด และพร้อมที่จะนำข่าวดีนั้นไปยังพี่น้องทุกๆคน โดยไม่แบ่งชนชั้น เหมือนอย่างที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำไว้เป็นแบบอย่าง และพระองค์เองยังทรงเรียกร้องให้เราทำตามอย่างนั้นด้วย ทุกสิ่งที่ท่านปฏิบัติต่อพี่น้องที่ต่ำต้อย ก็เท่ากับปฏิบัติต่อเราเอง
ใครสักคนตื่นเฝ้ารอคอยชื่นชม จุดไฟ ในกระหม่อม ตื่นเฝ้ารอ บัดนี้ชาติทุกคน ตื่นเฝ้ารอ คอยชื่นชม กุมารน้อยคริสต์องค์จอมราชา